หยุดดูคลิปนี้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่านี่แหละค่ะ คือคอนโดสำหรับคนวัยเกษียณและชาวต่างชาติ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับเซราและ Perfect Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคอนโด ที่บอกเลยว่าเหมาะกับวัยเกษียณและชาวต่างชาติมากๆเลยค่ะ จะเหมาะยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูบนห้องกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ค่ะ โอ้โห เลิศมากเลยนะคะ เห็นวิวเชียงใหม่ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ลิฟต์นี้นะคะเป็นลิฟต์แก้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าเลิศมากนี่จะเห็นวิวแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม มากันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่ในห้องกันแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยค่ะ คุณผู้ชมอยากใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่คุณผู้ชมอยากทำหรือคุณผู้ชมอยากใช้เวลาไปกับการแต่งบ้านคะนี่เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่ห้องนี้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการตกแต่งบ้านเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบแบบนี้นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ built-in แถมยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้พร้อมแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาตกแต่งค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากับการใช้เงินนะคะ หรือว่าไม่ต้องเสียเวลากับการออกไปดูของอะไรใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาจัดมาให้ครบแล้วค่ะ ถือกระเป๋าใบเดียวพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ในของพวกนี้ทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ในราคาขายกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นโซนครัวนะคะคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แยกโซนออกมาจากโซนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปดูโซนนั้นกันนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าห้องน้ำจะเป็นยังไงค่ะ นี่เลยนะคะ ห้องน้ำของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีแยกโซนเปียกกับโซนแห้งเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีโถสุขภัณฑ์นะคะ ทุกอย่างก็คือเหมือนรีสอร์ทเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่าห้องนี้นะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ มีโซนครัวแล้วก็มีโซนรับประทานอาหารค่ะ ถ้าดูจากมุมนี้นะบอกเลยว่าห้องค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลย คุณผู้ชมอยากใช้ชีวิตวัยเกษียณของคุณผู้ชมอย่างปลอดภัยกันไหมคะ อย่างสบายใจไม่ต้องมาคอยกังวลว่า เออ ฉันจะอยู่ ฉันจะเอ่อถ้าสมมติว่าฉันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือว่าฉันเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ย เออ ฉันจะเข้าโรงพยาบาลที่ไหนดีบอกเลยนะคะ ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยใกล้โรงพยาบาลมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยนะคะ แล้วมาโซนต่อไปเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ บอกแล้วนะคะว่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นที่อื่นเนี่ยจะกว้างแค่ไหนไม่รู้แต่บอกเลยนะคะว่าที่นี่กว้างมากแล้วก็แบ่งโซนอย่างชัดเจนค่ะ ถ้ามองจากมุมนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ตรงนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมชอบไหมคะที่เราตื่นมาในทุกๆเช้าเนี่ยได้รับความเงียบสงบแล้วก็ได้ยินเสียงนกในทุกๆวันค่ะแถมตรงนี้นะคะบอกเลยว่าใกล้แม่น้ำปิงค่ะแล้วในละแวกชุมชนตรงนี้นะคะน่ารักมากเลยค่ะเป็นกันเองนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็ยัง ติดกับถนนด้วยนะคะส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีปั๊มมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะแล้วอย่างที่บอกไปเลยค่ะคุณผู้ชมขาตรงนี้นะคะใกล้กับโรงพยาบาลราชเวชค่ะบอกเลยนะคะว่าสะดวกมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ มากันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาดูในห้องนอนกันค่ะในห้องนอนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีอ่าเตียงมีแอร์มีทุกอย่างนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้มองวิวเหมือนรีสอร์ทแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมจะชอบกันไหมคะวิวจากชั้นเก้าตรงนี้นะคะมีความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็เงียบสงบแถมแบบว่าสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ทเหมือนที่บอกไปนะคะแล้วก็อ่าคุณผู้ชมชอบกันไหมเอ่ยพื้นที่กว้างๆแบบนี้เหมือนบ้านแบบนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าห้องนี้นะคะพื้นที่ใช้สอยนะคะ หกสิบสามจุดแปดเก้า ตารางเมตรค่ะใหญ่เหมือนบ้านได้ความเป็นส่วนตัวมีพื้นที่ใช้สอยด้วยค่ะอยู่กัน หนึ่งถึงสอง คนได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะหรือใครอยากดีไซน์ห้องนี้เป็นยังไงอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูข้างล่างกันเลยค่ะ ในช่วงวัยที่คุณผู้ชมนะคะอยากพักผ่อนและอยากพักผ่อนในที่ที่ปลอดภัยนะคะแนะนำเป็นที่นี่เลยค่ะที่นี่นะคะเขามีรปภและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี นะคะติดรอบตึกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่อยู่กันตรงนี้นะคะ Facility ค่ะทำให้คุณผู้ชมนะคะได้พักผ่อนอย่างอิ่มหนำเลยค่ะจากที่ใช้ชีวิตก่อนเกษียณมาอย่างหนักหน่วงกันนะคะทุกคนค่ะที่นี่นะคะบอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์สำหรับวัยเกษียณและชาวต่างชาติมากค่ะ กับชาวต่างชาตินะคะที่อยากมาพักผ่อนเนาะแล้วก็อยากมาพักผ่อนในประเทศไทยนะคะก็อยากจะแนะนำที่นี่เลยค่ะเพราะว่าทำเลตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะมองไปฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแม่น้ำปิงนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะบอกเลยว่าอากาศสดชื่นนะคะอยู่ในเมืองแต่ยังได้รับความเป็นธรรมชาติเนาะแถม facility ยังเลิศๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมชอบกันไหมเอ่ย แล้วใครนะคะที่สนใจห้องนี้ติดต่อเรามาได้เลยค่ะแล้วห้องนี้นะคะ หกสิบสามจุดแปดเก้า ตารางเมตรค่ะราคาอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะบอกเลยนะคะว่าราคาแบบนี้ได้ห้องกว้างขนาดนี้เหมือนบ้านขนาดนี้หาที่ไหนกันได้อีกคะแล้วมองวิวนะจากชั้นเก้าค่ะโซนนี้นะคะเป็นโซนช้างคลานค่ะคุณผู้ชมคะและเป็นโซนหนองหอยเนาะคือจะอยู่ระหว่างช้างคลานกับหนองหอยเลยคือถ้าไปทางนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นในโซนของตลาดหนองหอยนะคะโซนมหิดลก็ออกซูเปอร์ไปนะคะบอกเลยนะคะว่าใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแล้วก็แถมยังเดินทางสะดวกนะคะถ้าเดินทางฝั่งมหิดลเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องรถติดเลยค่ะ เหมาะกับชีวิตในเมืองที่เงียบสงบแบบนี้นะคะ วัยเกษียณหรือชาวต่างชาตินะคะ ที่อยากต้องการการพักผ่อนต้องการความปลอดภัยนะคะ เรามาครบจบกันที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะคอนโดชื่อว่า Riverside ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใครนะคะสนใจสามารถติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการหาคอนโดที่พร้อมเข้าอยู่วิวสวยใกล้โรงพยาบาลในราคานี้ต้องรีบเลยนะคะ ก่อนจะหลุดมือสำหรับวันนี้นะคะเซล่าและ Perfect Home ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ